หลังจากที่เทศบาลนครสมุทรสาครได้ประกาศว่าจะทำการซ่อมสะพานมหาชัยหรือสะพานวัดเจดโดยจะซ่อมแซมในส่วนที่ชำรุดเสียหายและได้มีการกำหนดวันปิดสะพานมหาชัยจำนวนหนึ่งช่องจราจรในฝั่งขาเข้าตลาดมหาชัยซึ่งก็คือวันที่ หก สิงหาคมถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อซ่อมแซมท้องพื้นสะพานที่ชำรุดและในส่วนโครงสร้างอื่นๆทั้งนี้เรื่องที่มีประชาชนมีความกังวลก็คือการจราจรบนสะพานมหาชัยจะมีการบริหารจัดการอย่างไรเพราะปกติช่วงที่ไม่มีการปิดช่องจราจรนั้นรถก็ติดขัดอยู่แล้วและเมื่อมีการปิดหนึ่งช่องจราจรรถจะติดขัดหนักสาหัสหรือไม่โดยในวันนี้ผู้สื่อข่าวมหาชัยเคเบิลทีวีได้ลงพื้นที่ไปดูการจราจรในช่วงตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งก็พบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสภ.เมืองสมุทรสาครที่กำลังปฏิบัติหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้สัญญาณการจราจรทั้งสองฝั่งของสะพานค่ะโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรได้ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวว่าการบริหารจัดการจราจรในช่วงที่ปิดสะพานมหาชัยหนึ่งช่องจราจรนั้นทางผู้บังคับบัญชาได้สั่งการให้บริหารจัดการจราจรในช่วงเช้าตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาไปจนถึงช่วงเย็นโดยให้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรประจำจุดฝั่งละสองนายซึ่งจะมีการวิทยุสื่อสารกันอยู่ตลอดเวลาที่ปฏิบัติงานถ้าหากฝั่งไหนมีรถปริมาณมากก็จะปล่อยฝั่งนั้นเป็นสองเลนช่วงเช้าปัญหาที่เกิดนั้นจะมีผู้ปกครองมาส่งบุตรหลานเยอะเพราะฉะนั้นต้องปล่อยรถฝั่งขาเข้ามหาชัยสองเลนขาออกหนึ่งเลนแต่หลังจาก แปดนาฬิกาไปแล้วเมื่อผู้ปกครองส่งบุตรหลานเสร็จก็จะออกจากตลาดก็จะต้องเปิดขาออกให้เป็นสองเลนทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูสภาพการจราจรหน้างานว่าขาเข้าหรือขาออกมีปริมาณรถมากกว่ากันซึ่งการอำนวยการจราจรนั้นก็อยู่ภายใต้คำสั่งการของผู้บังคับการผู้กำกับสารวัตรจราจรและร้อยเวรคอยควบคุมดูแลตลอดเวลาค่ะ ทั้งนี้การจัดเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มีฝั่งละสองนายเพื่อที่จะให้มีเจ้าหน้าที่หนึ่งคนคอยบอกให้รถบรรทุกเกินหกล้อขึ้นไปปัดเข้าเลนซ้ายขวาของสะพานให้ไปออกทางอื่นเพื่อที่จะไม่ให้รถขึ้นมาบนสะพานโดยเด็ดขาด ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรบอกว่าก็มีรถหกล้อขึ้นไปที่ดื้อฝ่าฝืนบ้างด้วยคำสั่งของผู้บังคับบัญชานั้นให้จับกุมออกใบสั่งเสียค่าปรับตามกฎหมายซึ่งถ้ารถบรรทุกเกินหกล้อคันไหนที่วิ่งมาเพื่อจะข้ามสะพานแต่ยังไม่ได้ข้ามทางตำรวจก็จะบอกให้เลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่นทันทีหากคันไหนฝ่าฝืนสัญญาณป้ายห้ามตามพรบจราจรพรบรถยนต์ถ้ามีการข้ามสะพานก็จะจับปรับตามกฎหมายและในกรณีที่รถที่มีความสูงเกิน สามจุดแปด เมตรหากฝ่าฝืนวิ่งไปชนคานก็จะถูกจับปรับทันทีด้วยเช่นกันค่ะอย่างไรก็ตามการบริหารจัดการจราจรในช่วงที่ซ่อมแซมสะพานมหาชัยซึ่งตั้งแต่ปิดหนึ่งช่องจราจรตั้งแต่วันที่ หก สิงหาคมที่ผ่านมา ทางตำรวจจราจรบอกว่าทางผู้บังคับการ ผู้กำกับ และสารวัตรจราจรสั่งการดูแผนผังการเดินรถของแต่ละวัน และใช้เทคโนโลยีต่างๆเข้ามาช่วย โดยสั่งการให้ทางตำรวจจราจรทุกนาย ให้ประจำจุดทุกๆชั่วโมง ชั่วโมงละสี่นาย ทางนี้ทางตำรวจจราจรขอฝากไปถึงประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนน หากท่านต้องออกจากบ้านก็ขอให้เผื่อเวลาเพิ่มอีกสักนิด เผื่อเวลารถติดเป็นบางช่วง แต่ทางตำรวจจราจรจะอำนวยความสะดวกปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ เพื่อให้ประชาชนได้รับผลกระทบน้อยที่สุดค่ะ